แต่สงามก็แต่ทายโอกิมือ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ
สวัสดีครับผม
อ๋อไปไหนกันครับเนี่ย
สวัสดีครับผม
ก็
ไปไหนครับ
มาดูมาดูหกล้อครับ
โอ้มาดูหกล้อ
ครับผม
ไม่เคยเห็นบ่
โอ้
พอเห็นอยู่ครับ
เออสวยอยู่ดิใช่
ไหน
วันนี้ผมพาคนแก่มาด้วยครับ
สวย อีกแล้วอีกแล้วสองคำก็แก่
นี่ครับ
สามคำก็แก่
คนแก่คนแก่
พูดเบาๆก็เจ็บอ่ะ
พูดเบาๆก็เจ็บ
กูยังกาวต่อละ
เก้าไหม
ตีประมุยนะเอง
ฮัลโหลครับ
โอ้เก้าโมปีนาตุ
ถึงแล้วครับ เดี๋ยวมาชมกันหน่อยสิ โอ้
มาจะเรียกเพื่อนน้องเลยที่ไหน
ยางเก้า อู้
ไหนตู้สนิทเหรออีโลเหรอเฮ้ยว่าดิหาที่ผมพูดเพื่อนหน่อย นาเลย ก็มาติงงูละตู้ตู้ของทุ่ง
โอ้โห
นี่ต้องเอาเลย เดยูโรดักเลย กินตัวเลยนี่นาเลยไปทางนี้เปิดชื่ออย่างนี้ ก็ตุ๊กนี่เลยเนาะมันมัน ครบเลยบ่นี้ เดี๋ยวตู้รถแห่เหรอ เลยมันมันแยกกันเนาะ
โอ้เธอกลอนแต่มันเธอเราจึกเอาละจ้ะ
ตู้มวย เดี๋ยวมี
เด้
อืม
เดิมไปต่อ ลูกดองเดินทางเลยละคันนี้อันนี้ม้วนนี่ตู้บีวีม้วนใช่ไหม รอยละหักหมด
โอ้
ทำแบบนี้เลยมาที่เตอร์ดาว
โอ้ปลอนล็อกข้างนอกเลยป่ะพี่ชาย
ชอบ รถเอามาด เมื่อกี้เอามากันโค้ยเลยมัด
ฮะ
ไปที่อยู่ตุ เนี่ยระบอเหรอนะ ไปเรื่องเอามาดูแลเนี่ยบอนี่เอ้ยนะไปเจียโค้ยเลยมัดเมย์ถามเนียนระบอคือรู้รู้นะ
อ๋อ บาท
แต่ก็เออ
รถมันเต้นจอแบบป่ะ
เต้นเต้นมันเจ้าแบบเตแต่เจ้าให้มาเราทำไมมันจดโอ้ย
ก็เลย
ครับ
ก็เลย
มันเด้งก็มัดโอ้ยกี่ตัวสามหมื่นเป็ด มือละกันโล วิออกมาก็เซนมาเซนเรามาเซนปีแล้ว
เออ
เตต้องทะเบียนต่อภาษีมาเลย บาทเลยโนจำเบปีឆ្នាំហើយវាមិនបាន สมัยก็ติดต่ออดีตจนก็มา ไปตัวนั้นออก
อืม
ก็เลยมาจิ้วตุ๊กเลย เดี๋ยวลูกตามสภาพมันมาเดี๋ยวเจ๊เฮ้ยเนาะ ลูกตามสภาพ เวียนไม่รู้เอา
กรึงโนเจนี่
นะ
กรึง
เรื่องร้อยเก้าห้า
นอสนอม
บาทก็สตาร์ทมือน้องน้อง
ตัดมือ
มาก็เสาดิ่งเรื่องเรื่องรถเต้
บ่
ฮะ แต่ก็โลกดิ่งเด้อมา
ปกติอะไรบอดอยู่
โอ้โอ้
อ๋อ
เอาพูด เอาพูดเลย
เฮ้ยนาโอนมารถอยู่
บัด
ไปโอนมันนี่อยู่
บ้าน
ฮะ
ใบมองมรดกเมียมา
อ๋อ
ว่าแต่ยัวมาเลย
โอ้
เป็นลุง แบบ
นี่วิ่งสบายเลยยางเก้า
ลุงเขาเป็น
อืมภายในครับ ร้อยเก้าห้าครับคันนี้
โอ้ยโคตร มันทำผมเอง
โอ้เครื่องเสียง อืม ขั้ว เอา
เอารถพิอัพมาเลย
พามาดูรถดำครับมาดูอะไรเครื่องเสียงเนี่ย
ชอบชอบชอบเครื่องเสียง
ฮะ ชอบเครื่องเสียงวะ
แต่พวกยูเนาะไม่จะยูเนาะ
โอ้โหตัวเลย
อู้
นี่มาเธอทำไมเอ้ยมาเธอเกิดอาตูโมง
ทำไม
คือพวกครั้งเนาะ
แต่เธอสู้ที่ไหนเธอเกิดอ่านไม่เป็นไง
อ๋อเดี๋ยวมาท่านได้ยินกับพวกครั้งเนาะ
โอ้ยเราไม่บอกเยอะว่าถ้าเรายังเสือตอกจนหมดจนมา
หน่วย
อืม
อ๋อนี่ก็จิ้มสับปะเน่เนาะตอนมุมเม็ด
พูดพูดยังมั้ง
โอ้ สูงเถอะ
อีเตี้ย
ปูนเม็ดมั้งแก
ไม่กระบะดักปวดหรอเอาไปลอย
โดนจรอน
ลือแต่ก็สู้ได้ที่ไหนเนาะประตูก็ได้เธอแข่งบูนเนาะนี่เพิ่มทีเนาะ
อ๋อโอ้
ปากกาดอกจรันอันนี้ว่าสอง
สองสี่หกแปดสิบสอง
นอกเรื่องเลยครับวันนี้พามาดูรถดำ แต่มาดูเครื่องเสียง
ต้นสาวจ้าเจ๊
บ้าน วันที่ชู้หน่อย โอเคเลยเนาะ
มีสติ๊กเกอร์วีระดำแต่งด้วย
ตู้
นี่
โอ้
วีระดำแต่ง
มาชุดเลย
พืชมือ ตามเราเป็นไงเคยจะเรื่องอะไรเหรอจะเรื่องไฟดอกวะ
เจ้าตู้เลย
เออดอกไหนวะ
นี่อ่ะนี่
อืม
ตรงนั้นเหรอ
นี่อ่ะนี่ นี่มันขั้วลุงอีกขั้วเนาะนี่ลุงพี่เนี่ย
ลุงซ้าย
ลุงซ้าย
ลุงได้เลย อ่ะตู้น่ะ
นี่ นี่ใส่
อ๋อคะแนนมันน้องเลย อ๋อยาเอ้ย
อย่าอุ้ยเนาะ
อ๋อแต่คุ้งวิ่งเลยวะ โอ้ไหนใส่ตู้เฮ้ย
อืม เจ็บเลยเนาะ
ทำตีมาสตาร์ทตรงไอ้คือเชง
อ๋อจะไม่โคตุยนุขนาด
อืมคอนผมเอา คอน เอามีเนาะ
เอามาโคเยอะเลย
คลิปมือรถยืนรวมใจลงบาง
เออบรรลุ
ขนาดมีการอย่างละออครับ
มาเมียวเรียบบอก
เอ็นหอยบรรลุบรรลุใจยาบรรลุกลางไปบ้าน
เห็นติง เนาะ นิ่มดีอยู่เลย เสียงเครื่อง สามแสน เจ็ดหมื่นห้าพันบาท นะครับราคา แต่ว่ายังไม่ได้จดแบบนะครับรถคันนี้ ยังไม่ได้เขียนแบบ เสียงนิ่มดีเนาะร้อยเก้าห้าเนาะ
ฮะ
เสียงนิ่มดีเนาะ
ครับ
ถ้า
ได้
ដាច់ដូចគ្នាប៉ុណ្ណឹងនោះแท็กซี่ខាងซ้ายដាច់មក
นี่เนาะ
ដាច់អាបានមកអាទីណែ
อืม
เพราะแปรลมก็กินขาดแล้วครับ
อืม
โอ้สะอาดเลย
ฮะ
สะอาด
ร้อยเก้าห้า ว้าย ตกใจหมดเลย โอ้จอดนานเลยนี่ ยากขึ้นเลยข้างดูอะ <coughs> โอ้ ยกหัวไฟฟ้าด้วยไฮดรอลิก ไอ้ย่า หัวสปริง โอ้ หัวไม่ค่อยสวยครับหัวผุมากเลย ฮะ
แต่มาตู้ไฟใหญ่คือ
ได้
ได้
ไหนเดี๋ยวผู้เชี่ยวชาญจะดูหน่อย
เอาครับครับตามสบายเลยครับ
อ๋อทำไมเร่งไม่ไปวะ ไหนที่วัดน้ำมันเครื่องเขาอยู่ไหนอะ ที่วัดน้ำมันเครื่องอยู่นู่นบ่ ออกไหม
โอ้ยไม่ไอเลย
ฮะ ฮะ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพันบาทครับ แต่รถยังไม่ได้จด อ่ายังไม่ได้จดแบบนะครับรถคันนี้ครับ บวกค่าแบบอีกประมาณอยู่ที่ประมาณสี่หมื่นนะครับ ตกไปสี่แสนนั่นแหละ เอาไงอาจารย์ชัย
ฮะ
เอายังไง
มัน คัสซีมันขาด เกือบสวยแล้วแต่ คัสซีนี่มัน
อ๋อสวยแล้ว
ใช่
ยังไม่ผ่านครับ
นั่นแหละ ถ้าคัสซีดีนะ
เดี๋ยวดูต่อคันคันอื่นนี่ครับ แต่ใครสนใจจะมาดูก็ โทรสอบถามผมได้นะครับศูนย์ แปด แปด สาม หก เจ็ด สาม สี่ สี่ เจ็ดครับ คลิปนี้ก็ลาทุกท่านเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผม สวัสดีครับ ไอ้น้ำมันเครื่องมันอมปกติอยู่แล้ว
ใช่ใช่ปกติปกติ
รุ่นนี้ ครับเพราะว่ามันไม่มีท่อหายใจ
แต่เครื่องเครื่องแน่นอยู่ เครื่องเครื่องแน่นอยู่
เครื่องแน่นอยู่เนาะ
ใช่
รู้ได้ไงว่าเครื่องแน่นครับ
ก็ฟังแต่เสียงก็รู้
เสียงนิ่มดีเนาะ
ใช่ อันนี้เพียงแต่เขาเร่งไว้เฉยๆที่เครื่องเขาติดใหม่
อ่า
ยางเก้าครับอันนี้
ถ้ามันมีผ่อนปุ๊บมันจะดีกว่านี้อีก ถ้ามันติด